เหนื่อยมาก ถึงแล้วจ้า Lake Heaven ตอนนี้เรามาพักที่ Lake Heaven นะคะ สวยเนาะ ที่พักดีมากทุกคน เขาก็จะให้ wristband มาแบบนี้ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีก็คือจะลงน้ำไม่ได้ ถึงแล้วค่ะ ห้องพักของเรานะคะ นี่ ชื่อห้องว่าดาหลานะคะ ห้องก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กไป โอ้ยห้องน้ำ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แพเปียกแล้วนะคะ แพเปียกก็จะลากเราทุกคนที่มีแต่เราจะนั่งอยู่บนไอไอแผ่นๆแบบเนี้ยแล้วก็แบบว่าทุกห้องก็จะลากไปพร้อมๆกันเลย และเรือก็จะเปิดเพลงแดนซ์ด้วยค่ะ นู่นนู่นนู่น เขาก็จะเปิดเพลงแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้แต่ว่าแบบ ตรงนี้ไม่มีสายแดนเลยอ่ะ
กับแฟนดังๆหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> ทุกคนคะ คือเมื่อกี้ก็สวยๆอยู่ในแพเปียกเนาะตอนนั้นเนี้ยแต่แต่ตอนเนี้ยคือเละมากค่ะ เพราะว่าไปเล่นเครื่องเล่นมาแล้วเราก็ได้บทเรียนค่ะว่าเราไม่เหมาะกับเครื่องเล่นพวกนี้เลยค่ะ เหนื่อยมาก มันดูเหมือนง่ายๆใช่ปะมันเหนื่อยมากเพราะว่ามันลื่นด้วยแล้วคือว่ายน้ำไม่เป็นไงก็จะกลัวเป็นพิเศษ เล่นสไลเดอร์เล่นอะไรเลย ไม่ได้เลยจ้ะ <laughs> จะไม่เล่นอีกแล้วอะไรแบบนี้ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดินเนอร์ค่ะ
มากินมื้อเย็นนะคะ ดินเนอร์นะคะ อาหารวันนี้อร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง ก็มืดแล้ว เดี๋ยวจะไปล้างหน้าแล้วก็จะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะว่ารายละเอียดการพักที่นี่เป็นยังไง ก็คือที่นี่นะ ค่าที่พักอะ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบ เป็นต่อห้องนะ มันเป็นคือต่อคน คนละพันหก จริงๆมันแพงกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ามาวันธรรมดามันก็ประมาณพันหกต่อคน อาหารก็สามมื้อเช้ากลางวันเย็น สมมุติเรามาถึงที่นี่เที่ยง เราก็กินข้าวเที่ยงได้เลย แล้วก็กินตอนเย็น แล้วก็ตอนเช้า ถ้าเช็คเอาท์ตอนเที่ยงก็คือกินเที่ยงอีกไม่ได้นะ ได้แค่สามมื้อ แล้วก็ถ้ามาถึง ถ้าสมมุติมาเช็คอินตอน สามสี่โมงก็กินข้าวกลางวันได้เหมือนกัน ก็คือสามมื้อเข้ากันเหมือนกันเลย สามารถพายเรือได้นะคะ ไม้พายก็มัดจำหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำไอ้ไม้พายอะจมอะเราก็จะต้องเสียเพิ่มไปอีกห้าร้อยบาทนะคะ ค่าไม้พายหาย เพราะว่าไม้พายมันไม่ลอย มันจมลงไปเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ดีเราก็ไปคืนเขา เขาก็จะคืนเราหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม่เสียแน่นอนนะคะ ไม่เสียหนึ่งร้อยบาทไปเปล่าๆนะคะ อ๋อ กฎของที่นี่ก็คือห้ามใส่เสื้อผ้าที่มีซิปนะคะ ไปเล่น แล้วก็แพเปียก จริงๆแพเปียกอะมันเสียตังค์ที่พี่เบลนั่งอะถ้าแพเปียกปกติอะมันจะเสียคนละหนึ่งร้อยบาท แต่วันเนี้ยที่เบลมาเหมือนมันเป็นโปรโมชั่นหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะก็คือทุกคนนั่งฟรีหมดเลยไม่เสียตังค์ก็คือโชคดีมากค่ะ ที่ไม่เสียตังค์เลย แพเปียกนะคะจะใช้เวลาในการแบบพาเราล่องไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง วันนี้เบลไปประมาณสี่โมงครึ่งมาถึง ฝั่งก็ประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ แล้วเราก็เลยไปเล่นน้ำที่เครื่องเล่นอีกครึ่งชั่วโมง เพราะว่า เอ่อ ไอของ ไอ ไอของเล่นนะ <laughs> ของเล่นมันจะ ปิดหกโมง เวลาเปิดก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ ก็สามารถเล่นได้นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่า ตอนแรกคิดว่า เฮ้ย เล่นแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมง แบบว่าต้องอยากเล่นอีกแน่เลย แบบว่าติดลมแน่ๆเลย ไม่จ้า ก็คือ ยอมแพ้ตั้งแต่สิบนาทีแรกแล้วจ้า ห้านาทีก็พอแหละ คือเหนื่อยมาก แล้วมันมีอันนึงที่แบบเป็นคลื่นๆแบบเนี้ย คือมันเหมือน มันเหมือนง่ายนะ จริงๆไม่ง่ายเลยจ้ะ พอขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็จะไหลออกมา <laughs> ขึ้นไม่ได้เลย ต้องให้พี่ที่เขาแบบดูแลอะไรเงี้ย ดึงขึ้นทุกอัน พี่เขาคงแบบ อืม น้องคะ ลงน้ำแล้วก็กลับฝั่งง่ายกว่าไหม ไม่ต้องมาข้ามแบบนี้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกลับแล้วนะ วันนี้ก็ ไปแหละ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีจ้า
เช้าแล้วค่ะทุกคนก็มากินบุฟเฟ่ต์ตอนเช้ามันไม่ได้เป็นอาหารแบบชุดๆที่แบบให้แล้วนะ มันจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ตักเองจ้า
Hey, pretty stranger, I think you look cute. Can I get your number? I wanna know you. Tell me your secrets. Tell me your fears.
กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมากันใหม่ ก็มากาญจนบุรีสนุกมาก ก็อากาศก็ดีนะคะ อาจจะแบบมีฝุ่นมีควันบ้างเพราะว่าแบบช่วงนี้แบบไฟไหม้ป่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โอเคนะคะ แล้วก็ไว้มาใหม่ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย